สวัสดีครับตอนนี้ผมพามา ดูท้ายแปลงครับโครงการบ้านสวนพิกุลแก้วนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับแปลงนี้ท้ายแปลงจะติดลำราง น้ำสาธารณะครับเป็นลำรางน้ำส่งน้ำจากคลองสามสิบเอ็ดเข้ามาที่ท้ายแปลงครับสามารถดึงน้ำจากท้ายแปลงได้เหมือนแปลงนี้เหมือนแปลงนี้ติดคลองด้านหลังครับ สามารถใช้น้ำด้านหลังได้ด้วย แล้วก็มีพื้นที่งอกของชลประทานอีกประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ สามารถใช้สอยได้ด้วยนะครับ แปลงที่ดินตรงท้ายแปลงเราจะมีอยู่สองแปลงครับแปลงละ สามร้อยแปดตารางวากับแปลงละ สามร้อยสามสิบเจ็ดตารางวาครับโซน B จะสามร้อยสามสิบเจ็ดตารางวาครับนี่ครับนี่ที่เราเห็นนะครับเนี่ย นี่คือโซน B นะครับ โซน บี สิบเก้า นี่ครับสามร้อยสามสิบเจ็ดตารางวาแปลงนี้เราขายเป็นแปลงเงินสดนะครับ เราขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทครับแปลงนี้ส่วนแปลงโซน A ตัวนี้ทั้งหมดสามร้อยแปดตารางวาครับแปลงนี้เราขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ นี่ครับแปลงนี้ก็พิเศษคือ จะมีลำราง น้ำด้านหลังท้ายแปลงครับเป็นคลองติดน้ำที่เราเห็นนี่คือหมุดนะครับหมุดถนนก็จะถึงแปลงนี้ครับ ถนนก็จะสุดทั้งสองแปลงครับซ้ายขวานี่ก็สามารถเข้าออกได้เลยนี่ครับหน้าแปลงก็อยู่นี้ ประมาณนี้ครับหน้าแปลงแล้วก็มีถนนมาสุดที่ที่แปลงที่ดิน นี่ครับ แปลงที่ดินก็จะลึกประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ สี่สิบกว่าเลยครับแปลงนี้แปลงสามร้อยกว่าตารางวา นี่ครับ จะมาพามาดู คลองนะครับนี่นี่ครับคือคลอง คลองส่งน้ำครับจะมาจากคลองสามสิบเอ็ดครับ ดูครับคลองกว้างมากเลย สามารถใช้น้ำได้ตลอดปีนะครับนี่ครับน้ำ นี้ก็คือพื้นที่งอกนะครับ ที่เราเห็นหมุดแดงๆนั่นคือหมุดนะครับ หมุดที่ดินแล้วก็ถนนเลียบคลอง นี่ชลประทาน อ่าแล้วก็สามารถใช้สอยได้ครับเนี่ยสบายในน้ำมีใช้น้ำมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับท้ายแปลงตรงนี้ บรรยากาศดูครับที่เห็นครับวิวเขาสวยๆนะครับนะวิวเขาใหญ่นะครับ โอ้ วิวต้นตาลวิวเขาใหญ่ตรงนี้เป็นวิวตรงบรรยากาศดีมากที่เราขายราคานี้เพราะว่า ด้านหลังจะติดคลองส่งน้ำแล้วก็ วิวเขาสวยๆวิวต้นตาลด้วยครับนี่ครับบรรยากาศดีมากครับพักผ่อนยามเกษียณ นี่ครับบรรยากาศดีจริงๆครับวิวสวยจริงๆครับที่เราเห็นนะวิวเขาใหญ่นะครับ วิวต้นตาลด้วย นี่ ราคาสามร้อยกว่าตารางวาเราขายอยู่สาม เก้าแสนกว่าบาทนะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับถ้าคุณลูกค้าที่สนใจติดต่อผมมาครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับสวัสดีครับ